ร้อย ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร ผมนายอุดมไกรวัฒนุสรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำและกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ส่วนราชการในจังหวัดสมุทรสาคร ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่จัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำและ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามโครงการเฉลิมพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์และปกป้องสถาบันสำคัญของชาติ ในการดำเนินงานครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนพันธุ์ปลาตะเพียนและพันธุ์ปลาสวายจากสำนักงานประมงจังหวัดสมุทรสาครจำนวน สี่แสนตัว และภาคเอกชนสนับสนุนพันธุ์ปลายี่สกเทศจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่น ตัว นอกจากนี้ได้เชิญชวนประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อให้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการแหล่งน้ำในท้องถิ่นอย่างยั่งยืนสืบต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครกล่าวเปิดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำและกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา และเป็นประธานปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงสู่คลองดำเนินสะดวก เนื่องในวันคล้ายวัน พระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหา มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
หารส่วนจังหวัด สมุทรสาคร ท่านรองผู้ว่าการจังหวัด ทั้งสองท่าน ท่านปลัดจังหวัด ท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร ท่านนายอำเภอบ้านแพ้ว ท่าน ประธานหอการค้า จังหวัดสมุทรสาคร ท่านประธานสภาอุตสาหกรรม จังหวัดสมุทรสาคร ตลอดจน พี่น้องประชาชนจิตอาสา และผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติ และก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้มีโอกาส มาเป็นประธานในกิจกรรม ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำและกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติ และวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอเชิญทุกท่าน ร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำและร่วมกันพัฒนาคลองดำเนินสะดวก ต่อไป ขอบคุณครับ
อดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ท่านคำนึงดิษฐเอม สมาชิกสภาอบจเขตเมืองค่ะ ท่านบุญชูปานสุวรรณ สมาชิกสภาอบจเขตบ้านแพ้วค่ะ ท่านธิติพงษ์เตละวณิชสมาชิกสภาอบจเขตบ้านแพ้ว ท่านธนพันธ์พังจุนันท์สมาชิกสภาอบจเขตบ้านแพ้ว ท่านศักดิ์ชัยตั้งวิทย์โมไนสมาชิกสภาอบจเขตบ้านแพ้ว ท่านเอกชัยทองสวัสดิ์ท่านสมาชิก ที่จะไปช่วยฟื้นฟูทรัพยากร แหล่งน้ำตามธรรมชาติของเรานะคะ และยังให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีสัตว์น้ำไว้บริโภครวมถึงเป็นการสร้างรายได้ให้กับประชาชนในลำดับถัดไปด้วยค่ะ ค่ะเรียบร้อย
เราก็จะไม่ทิ้งขยะให้เป็นที่เกลื่อนกลาดนะคะ ก็ขอความร่วมมือทุกๆท่าน และหลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมบริเวณทางออกเรามีแจกขนมเบรกนะคะบริเวณ
ให้ท่านผู้ว่าอยู่ตรงกลาง อ้าวท่านผู้ว่าอยู่ตรงกลางท่านผู้ว่าอยู่ท่านผู้ว่าอยู่ตรงกลางเลยค่ะ โอเค
เลยค่ะ ท่านผู้ว่าก็ได้ทำการ เปิดกิจกรรมปล่อยพันธุ์ปลาลงสู่แม่น้ำลำคลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่มีถุงปลาอยู่ใกล้ๆช่วยปล่อยลงได้เลย และ จิตอาสา ถุงพลาสติกนะคะรวบรวมรวบรวมเก็บ ไว้ที่ จุดทิ้งถุงได้เลยนะคะที่บริเวณศาลาตรงนี้ อย่าทิ้งลงน้ำรวมถึงยางหนังสติ๊กด้วยฝาก